อันนี้ครับเยือนอินเดียปลดหนี้ยันนะเป็นเกสรเนี่ยองค์นี้จริงๆมาพร้อมตลับนะครับเหรียญล้อแม็กใหญ่เนี่ยก็จะมีเป็น ตลับมาเหมือนกันนะครับก็คืนเจ้าของไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเหรียญเสมา17นะครับเนื้อเงินนะอันนี้อยู่ในซองเดิมนะครับก็ทั้งหมดจบไปเรียบร้อยจ่ายไปเกินครึ่งล้านแน่นอนครับสภาพนี้เกินครึ่งล้านแน่นอนครับแต่ว่าและก่อนจะรับชมคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่จะส่งพระมาขายผมนะครับให้ค้นหาจาก ID ที่ชื่อว่า @nn5566 ย้ำนะครับ @nn5566 ผมยินดีรับเช่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพระเกจิอาจารย์ ทุกๆสายทุกๆหลวงพ่อที่เล่นกันตามหลักสากลนิยมและพระบูชาด้วยครับ สวัสดีครับก็วันนี้อยู่ที่ร้านกาแฟอเมซอนนะครับตรงแถวบางแวกก็วันนี้เซียนพระสัญจรนะครับโดยผมหน่องรอดพิทักษ์เนี่ยวันนี้จะมาเช่าพระกันนะครับเป็นสายหลวงปู่โต๊ะแล้วก็มีสายอื่นๆด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าลูกค้าได้เตรียมอะไรมาบ้างเดี๋ยวมาติดตามลุ้นมาตามชมกันนะครับว่าวันนี้จะได้อะไรบ้างนะครับก็สำหรับบ้านนี้น่าจะเป็นครั้งที่3แล้วนะฮะครั้งที่3ครั้งที่4แล้วล่ะก็จะประมาณ
ค่ะ สี่ละ
3-4 ครั้งแล้วที่เรามาเจอกันนะครับก็อุปกรณ์พร้อมเหมือนเดิมเดี๋ยวอาจจะต้องมีการแกะ มีช่างทองด้วย เตรียมไว้พร้อมเลยนะครับก็เดี๋ยวตามลุ้นกันนะครับสำหรับใครที่มีพระเครื่องพระบูชานะพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมอย่าลืมนะครับหน่องรอดพิทักษ์รับใช้ท่านนะครับแอดไลน์มาได้นะครับ
<laughs>
ก็อันนี้จะดูเรื่องของพระปิดตาอันนี้เป็นปลดหนี้เกศปลดหนี้เกสรใช่ไหมแล้วมีอันไหนอีกนาทีที่
แบบนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ที่คุณลุงเขาบอกว่า
อันนี้ใช่ไหมโอเคครับ
ค่ะแล้วก็นี่
มีเหรียญ
อินเดีย
นะครับ
ค่ะ
ครับม
แล้วก็มีล้อแม็กนี่
ี ล้อแม็กโอเค
แล้วก็อันนี้
อันนี้ครับ
ค่ะ น่าจะอยู่ปันนี้ก่อน
แค่นี้ใช่ไหมอันอย่างอื่นยังไม่ได้
ค่ะใช่ค่ะ ยังราคาเดี๋ยวต้องไปปรับปรุงราคากันก่อน
โอเค <laughs> ก็
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะค่ะแล้วก็
ครับ
ไหมคะคุณน้องเนี่ย
อันนี้ตกใจไหมราคาลง
ตกใจอยู่แกบอกเอ้าทำไมมันเป็นงั้นน่ะเขาบอกว่าเห็นเขาบอกว่าตอนนี้
ใช่ไหม ใช่ใช่มันเป็น กลไกราคาจริงครับมันซื้อกันได้แค่นั้นจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่เออ ใช่ใช่ค่ะ
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆก็อยากจะซื้อให้มันแพงขึ้นนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่
องค์นี้นะครับจะเป็นเหรียญเยือนอินเดียเนื้อเงินนะครับอันนี้จะเลี่ยมโบราณมาเลยเลี่ยมเก่าไม่ได้เลี่ยมโบราณเลี่ยมเก่า
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเหรียญเยือนอินเดียเนื้อเงินนะครับก็สภาพผิวก็ถือว่า อยู่ในเลี่ยมเดิมมานะครับแต่ก็มี อาจจะก่อนที่จะเลี่ยมเนี่ยอาจจะมีการเก็บรักษาที่ไม่ได้ค่อยดีมากสักเท่าไหร่นะแล้วก็ พอมาเลี่ยมเก็บผิวเนี่ยมันก็เลยเป็นผิวอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับไม่ใช่ว่าออกจากซองออกจากวัดปุ๊บแล้วก็เป็นผิวแบบนี้เนี่ยไม่ใช่นะอันนี้ผิวมันก็จะมีการจับสัมผัสมาบ้าง อันนี้ก็จะเป็น เหรียญ เสมา17
ว่าเราใส่ซองซ้อมไปอีกรอบหนึ่ง
เนื้อเงิน ใช่ใช่ใช่ดีครับ
ใช่ใช่คุณหน่องบอกเดี๋ยวกลัวจะเหี่ยว
นี่ อันนี้จะเป็นเหรียญเสมา17เนื้อเงินนะครับอยู่ในซองเดิม
เก่ามาก
คือพวกพระเหรียญเนี่ยสำคัญอย่างหนึ่งคือจมูกจะต้องไม่แตะจะต้องดีจมูกจะต้องไม่มีรอยเฉาะรอยอะไรซึ่งอันนี้มันดูมันยากเพราะว่ามันอยู่ในซอง ถ้าแกะออกมาก็จะไม่ดี
ไม่สามารถออกจากซองได้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ ไม่ควรแกะ
ซองดั้งเดิมมาก
เหรียญเนื้อเงินเนี่ยบางเหรียญก็จะเป็นแต่งขอบสบายนะบางเหรียญก็จะไม่แต่ง โอเค
ไม่ได้เอาไปแค่เผยแพร่ที่
อันนี้แล้วก็อันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ อ่ะ
องค์นี้จะเป็นพระปิดตาปลดหนี้เกสร นี่จะเป็นตะกรุดสองดอกนะครับอันนี้จะเป็นตะกรุดสองดอกแล้วก็อันนี้จะมีแม็ก ใหญ่เนื้อเงินนะครับหนึ่งอันแล้วก็มีเป็นแม็กเล็กนะครับเนื้อไอ้ตัวนี้แม็กใหญ่เนื้อนวะนะครับมีแม็กเล็กกับแม็กใหญ่ แล้วก็ตัวตลับนี่คุณลุงเขาว่าไง
อืมก็คือถ้าขายก็ขายเป็นกำอะคุณหน่อง
อ๋อเขาเอากำเท่าไหร่ไม่รู้
ตอนเนี้ยที่ตลาดของร้านทองเขาก็จะรู้เลยอยู่ที่กำละ3,000
เออ
กว่า
โอ้โหถ้า3,000 กว่าบาท
3,100
3,000 บาทน่าจะซื้อไม่ไหวครับและอันนี้ล่ะก็คือขายพร้อมตลับเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ พร้อมตลับก็คือถ้าจะได้จะเท่าไหร่2,900อย่างเงี้ยได้ไหมกำ
เดี๋ยวผมแกะ
ค่ะคุณหน่องพอไหว
คือต้องบอกว่า
ค่ะ
พวกตลับที่ใส่พระเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่ใช่ทอง90ซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณทอง 80 บวกลบนิดหน่อยครับเพราะว่าเวลาเราไปทำที่ร้านเนี่ยร้านถึงแม้เราจะบอกร้านว่าเอาทอง90เนี่ย
80
ชื่อมันอาจจะเป็นทอง90แต่เวลาไปยิงเปอร์เซ็นต์มันเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทอง90มันอาจจะทองประมาณสัก80 85ประมาณนี้แต่
ก็ต้องใช้ทองตัวเนื้อแข็ง
ใช่มันต้องใช้ทองเนื้อแข็งครับต้องใช้ทองเนื้อแข็งแล้วอย่างห่วงอย่างเงี้ยต้องใช้ทองแข็งเลยเพราะว่าเวลาเราใส่พระเนี่ยถ้าทองมันนิ่มอ่ะเป็นทอง965เหมือนอย่างซองเส้นอ่ะเวลาห่วงมันง้างเนี่ยพระก็จะตกหล่นเพราะนั้นห่วงจะต้องแข็งเป็นพิเศษเพราะนั้นห่วงอาจจะเหลือแค่ประมาณสัก80อันนี้คือเป็นมาตรฐานของการทำทองเลย
ค่ะ
แล้วก็ คุณลุงเขาไอราคาอะไรยังไงบ้างครับพี่
ก็คือเอาไปอธิบายราคาให้เขาฟัง
เล็ก เนี่ยตรงเนี้ยครับที่ว่าเขาจะออกเนี่ย
หมายถึงตรงนี้ที่จะออกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือราคาเนี้ยเขาบอกว่าให้คุณหน่องบวกให้เขาได้อีกนิดหน่อยไหม
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนะครับ
อ่าค่ะลองบวกมาว่าได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าคุณหน่องบวกไหวอยู่ที่เท่าไหร่
อืม อืม
ค่ะ คือพี่เล็กก็เลยบอกว่าแล้วปิดตาไม่ให้เขาสักองค์เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเอาเขาก็บอกว่าเอาที่มันมีราคาก่อนเพราะจริงๆปลดตาปิดตาปลดหนี้แต่ก่อนนี้มันแพงแต่เดี๋ยวนี้คงจะไม่ถึงแล้วล่ะ
ใช่ ครับ
200,000ต้นๆหรือต้นเท่าไหร่เอาที่คุณหน่องไหวอย่างเงี้ยค่ะเอาโอเค
ครับ ครับครับโอเคได้ครับ
ค่ะ <laughs> ก็อธิบายเขาฟังเอาที่เขาไปได้แล้วกัน
ครับ
จุดที่แกพี่เล็กจะได้ไม่ลืมเพราะตอนนี้ชักจะเยอะ จะยุ่งวุ่นวาย
อันนี้ก็แกะออกมาแล้วนะครับสำหรับปิดตาปลดหนี้เนื้อเกสรนะครับตะกรุดสองดอก พระเนี่ยอยู่ในตลับมานานมากจนแบบว่าเหมือนกับแบบมันขึ้นขุยๆเหมือนเนื้อเขาโดนความร้อนนะคล้ายๆกับองค์ที่เป็นนัทนาเมื่อวานเนี่ยที่ดูให้ ก็คือจะขึ้นขุย แล้วก็เนื้อเขาจะฟูๆหน่อยคือขอบข้างเนี่ยเขาไปอยู่ชิดกับพวกโฟมที่เป็นยางรองเนี่ย
อย่างหรอ
สีก็ยังเป็นสีเหมือนเดิมๆอยู่แต่ว่าตัวหน้าด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ย น่าจะโดนพวกลมโดนพวกความร้อนโดนลมโดนอากาศโดนความร้อนครับมันเลยทำให้ขึ้นเป็นฝ้า ขาวๆเต็มหลังเลย กับด้านหน้า ก็ นั่งดูพระไปประมาณสัก10-15 นาทีนะครับคือจริงๆเมื่อวานดูไว้แล้วนะครับแล้วก็ราคายังตกลงกันไม่ได้ก็วันนี้ก็มาดูก็อย่างที่บอกว่าเหรียญเยนอินเดียนะครับเนื้อเงินอันนี้ก็คือเลี่ยมวินเทจมานะเลี่ยมวินเทจมาอันนี้เลี่ยมค่อนข้างจะเก่ามากนะครับก็อันนี้เป็นเยนอินเดียเนื้อเงินนะแล้วก็จะมีเสมา117นะครับเสมา17นี้จะเป็นซองเดิมนะครับ อันนี้จะเป็น ปิดตาวันนี้มีองค์เดียวนะครับจริงเมื่อวานดูไว้หลายองค์นะเป็นหลัก10องค์ก็อันนี้จะเป็นปลดหนี้เกสรนะครับ1องค์นะแล้วก็จะมีล้อแม็ก ใหญ่ทั้งคู่เลยจะเป็นเนื้อเงิน1องค์แล้วก็เป็นเนื้อนวโลหะ1องค์อย่างละ1องค์นะครับแล้วก็ อันนี้ครับที่พี่เมื่อวานให้ดูมีประมาณสัก10กว่าเหรียญ
สิบกว่าเหรียญ
น่าจะประมาณร่วมๆ15เหรียญได้ก็มีวรรณะผิวที่แตกต่างกันนะครับก็วันนี้พี่เขาเลยติดมาให้ดู1เหรียญนะครับเดี๋ยวขอดูเหรียญอาจารย์นำนิดนึง ก็จะเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับของที่พัทลุงนะเหรียญอาจารย์นำนะครับเหรียญเนี่ยคำว่าพระเหรียญเนี่ยนะครับอันดับแรกที่หยิบมาดูปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกจิอาจารย์ท่านไหนก็แล้วแต่จะต้องดูที่รูปร่างหน้าตาแล้วก็ตรงปลายจมูกเพราะว่าจมูกเนี่ยจะเป็นส่วนที่โด่งที่สุดของเหรียญ นะครับบวกกับถ้าเป็นเหรียญเต็มองค์นะก็จะเป็นพวกหัวไหล่ซ้ายขวา เป็นมือที่ประสานกันเป็นหัวเข่าแต่ถ้าเป็นเหรียญครึ่งองค์นะส่วนใหญ่จะเป็นที่จมูกจมูกแตะไหมถ้าแตะปุ๊บลงไปยุบไปเนี่ยราคาก็จะหายไปเพราะว่าเวลาเขาปั๊มกระแทกเนี่ยจากโลหะที่ปั๊มปั๊มปั๊มเนี่ย จมูกเนี่ยจะต้องแบบเขาเรียกว่าสุดบล็อกเลยอะปั๊มแรงๆปั๊มแรงๆจมูกสุดบล็อกเลยแล้วเวลาเขาหยิบเหรียญหงายขึ้นมาเนี่ยถ้าเก็บรักษาดีๆเนี่ยจมูกเนี่ยจะต้องแบบโด่งเลยแต่ถ้าจมูกมีการแตะๆนิดๆนึงอาจจะแบบเวลาเขาปั๊มเสร็จแล้วเขางัดแล้วก็โยนงัดแล้วก็โยนบางทีเหรียญก็ไปกระทบกระทั่งกันหรือแม้กระทั่งคนที่รับบูชามาหรือว่าไปเช่าจากวัดเนี่ยเก็บรักษาไม่ดีปุ๊บเนี่ยจมูกก็อาจไปทับกับเหรียญอื่นบ้างอะไรบ้างเนี่ยเพราะฉะนั้นพระเหรียญเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยหยิบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอันดับแรกต้องดูที่ปลายจมูกก่อนเลยนะครับของพระอาจารย์นำเนี่ยก็ส่วนที่สูงที่สุดของเหรียญก็จะเป็นพวกบริเวณหน้าผากเป็นบริเวณคิ้วแก้มคางจมูกนะครับริมฝีปากบนล่างเนี่ยจะเป็นส่วนที่สูงเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเก็บรักษาดีๆผิวไม่เปิดเลยเนี่ยอันนี้ก็จะได้ราคาแต่ถ้าผิวเปิดมาเนี่ยราคาก็จะ drop ไปจริงๆก็เป็นทุกอาจารย์นะเหมือนเวลาเราไปซื้อรถยนต์น่ะแน่นอนแหละเราก็อยากได้รถยนต์ที่แบบไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยขนแมวไม่มีรอยเฉี่ยวชนถ้ารถคันไหนมีรอยขนแมวมีริ้วรอยมีรอยเฉี่ยวชนราคาก็จะ drop ลงไปครับวิธีการเลือกสินค้า กับเลือกบูชาพระเครื่องก็จะไม่แตกต่างกันครับเราก็ต้องการความสวยงามความสมบูรณ์ของสิ่งที่เราต้องการเป็นเจ้าของอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็สภาพก็ถือว่าน่ารัก ดูง่ายเลย นะครับดูง่ายเลยถ้าเจ้าของเขาจะออกเนี่ยกี่เหรียญกี่เหรียญก็รับได้หมดเลยนะครับนี่เดี๋ยวก็คืนพี่ก่อนอย่างอันนี้ก็จะมีตรงหน้าผาก สังเกตไหมว่า
อืม
สีบริเวณ หน้าผาก
ค่ะ
แก้ม ปลายจมูก
อืม
ริมฝีปากบนล่างแล้วคางสังเกตไหมสีจะอ่อนกว่าตรงพื้นที่อยู่ข้างๆหัวไหล่
อืมของอะไร
เห็นไหม สีพื้นที่อยู่ตรงพื้นอ่ะ
อ่ะ
ไม่ใช่ตรงหัวไหล่นะแต่พื้นข้างหัวไหล่อ่ะ
อ่า ค่ะ
สีก็จะออกเป็นม่วงๆใช่ไหม
อ่าค่ะค่ะ
แต่บริเวณที่ผมบอกสีจะเป็นไง
อ่าสีจะจืดกว่า
จะจืดกว่าจะอ่อนกว่าเนี่ยแหละอาจจะแบบสมัยก่อนจะจับด้วยใช้มือนิ้วโป้งจับ
อ่าใช่ใช่ จับกัน บางคนจับกันแบบนี้
ใช่ต้องเวลาจับพระต้องจับขอบเหรียญ
อืม
หรือแบบอาจจะแบบจมูกเนี่ยก็มียุบไปนิดนึงนั้นสีที่เป็นสีเดิมอ่ะคือสีข้างหูเหนือหัวไหล่ข้างหูวิ่งมาชนหนังสืออันนี้คือผิวเดิมเพราะอะไรมันอยู่ลึกที่สุดเหมือนเวลาเราจะหยิบของอ่ะเราก็หยิบ โดนขอบอันนี้ก่อน
อ่ายังไงก็ไม่โดนเขา
แทน เราก็ไม่ได้โดนตรงนี้ของเขาอยู่แล้ว
ยังไงก็ไม่โดนเขา <laughs> ใช่ใช่
ไม่โดนครับไม่โดนครับไม่โดน
ค่ะ
เพราะนั้นสีเนี่ยถ้าจะเอาให้แบบได้ราคาหรือเป็นสีธรรมชาติเดิมจะต้องเป็นสีที่เหมือนกับอยู่พื้นเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
อ่ะก็ถ้าเผื่อว่าเจ้าของเขาจะออกเนี่ยไงเขาบอกนะครับเหมาได้หมดเลย
อืม <chuckles>
ขึ้นอยู่ที่ราคาที่คุณลุงเขาต้องการแล้วกัน
ใช่ค่ะ
ลองให้เขาประเมินมาก็ได้ครับ
ประเมิน
ก็หลักประมาณหมื่นต้นหมื่นต้นครับ
มันก็ยัง หมื่นต้น
หมื่นต้นครับประมาณหมื่นต้น
ได้ค่ะ
ครับ
แล้วตะกี้
เมื่อก่อน ต้องมีประมาณ30,000บวก
30,000บวกใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ถึงแล้ว
เขาก็คงจะรู้ของราคาเมื่อก่อน
เมื่อก่อน30,000บวกเดี๋ยวนี้ไม่ถึงแล้ว
คุณหมอ
แล้วเห็นเมื่อกี้เห็นมีอะไรมีบ้านมีอะไรนะ
เดี๋ยวจะให้ดูนี่จะขอคำแนะนำคุณหน่องว่าเราจะเอาไปขายที่ไหน
อ๋อได้ อ๋อได้ครับ
คุณหน่องดูไปเลี่ยมทองดิเปิดมาก็ไม่เคยเจอ
โอ้
เอาไปเลี่ยมหมดเลยอันนี้เราเก็บไว้ก่อน
นี่ทองเนี่ย
ค่ะขอโทษค่ะคุณหน่อง
ที่
<chuckles> เฉพาะทองชนะเลิศจริง
ชนะหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้
อืม
ผมถามว่าใครอ่ะจะเอาพระเนี่ยน้องจับเลย
เหลี่ยมทอง
หนักไหม เอาถามน้องเนี่ย ถ้าจะให้เลือกแขวนคอไปโรงเรียนนักองค์เอาไหนดีอ่ะ
ไหนดี
ก็ต้ององค์นี้
เออเพราะอะไรว่า
ใช่
เบาอ่ะเนี่ยไม่ได้ว่านะเนี่ยดูอย่างผมเนี่ย
ค่ะ
ผมนับถือหลวงปู่โต๊ะนะ
ค่ะ
แล้วดูผมแขวนหลวงปู่โต๊ะเด
ใช่
เนี่ย องค์แค่นี้ เนี่ยผมเล่น
มันเบา
ผมเบา
ใช่ค่ะใช่
มันไม่เดี๋ยวนี้ไม่แบบ
ค่ะ
พี่ พระขนาดนี้สร้อยขนาดไหน
แล้วใครเขาเอาไปเลี่ยมอะคะ
สร้อยทองหนัก10 บาทเดินไปเด
เออ ใช่จะตายเลยอ่ะ
พี่ พระนี่ไม่เท่าไหร่ไอตัวเราจะตายมันทั้งกระชากทั้งจี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ใช่ไหมขนาดโทรศัพท์มือถือวางบนนี้มันยังวิ่งราวเลย
ตายแล้ว มันวิ่งเราแล้วคุณหน่องคิดดูดิแกเอาไปเลี่ยมได้ยังไงเลย
เนี่ย แล้วดูเดิน เนี่ยแล้วเดินเนี่ย
โอ้ไม่เข้าใจ
อันเนี้ยเอาห้อยสามองค์เนี่ย
สามองค์
สามองค์เนี่ย ทองต้องมี10 บาทเนี่ย
ใช่
เดินเนี่ยโอ้โหมันนักเลง
ใช่ มันอืม
เนี่ยดูผมเนี่ยนับถือหลวงปู่โต๊ะเนี่ยผมห้อยแค่เนี้ย
จริง ค่ะเออค่ะเออ
เนี่ย คือ
ใช่
พอแล้ว
ก็แล้ว แล้วดูดิใครจะไปเลี่ยมขนาดนั้นนะพี่เล็กก็ยังงงแกก็คงแบบเอาเป็นว่าตังค์เหลือ
เอาไหมไปเรียนมหาลัยแล้วลุงแล้วปู่ให้บอกว่า
ไม่เอาเดี๋ยว
นี่เขาให้พี่เล็ก
เดี๋ยวซื้อเนี่ยก็แค่นี้พอแล้ว
เนี่ยอันนี้เจ้าคุณหนอ
อย่างนี้ไม่ไหว
เนี่ย
ใช่แค่นี้เรายังหนักเลยอะคุณหน่องแค่นี้ยังหนักเราต้องคอยเอาซ่อนไว้อย่างเงี้ยคือใส่ไว้เป็นพุทธคุณไง
เนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่มีใครนะเพราะอะไรว่าทองอ่ะเอาไปเลี่ยมเนี่ยก็แพงสมมุติได้พระเปล่าๆมา
อ๋อ อืม แพง ค่ะ
สร้อยที่ต้องใส่ก็ต้องเส้นใหญ่แล้วอันตรายรอบด้านอีกโอ้โห
แล้วดูนี่พี่เล็กก็ยังงงเอาไปเลี่ยมได้ยังไงเนี่ย เลี่ยมได้เลี่ยมดีก็คือสมัยแต่ก่อนทองถูกก็จริงแต่ก็ต้องมีตังค์
ต้องมีครับ
ใช่ค่ะ
ต้องมีครับ
เพราะสมัยแต่ก่อน6,000แต่ก่อนมันก็เท่ากับ10เท่าของตอนนี้นะคุณหน่องเนาะราคาเงินน่ะ
มาถูกถูกถูก
อืม
ถูกไม่มีตังค์ทำไม่ได้หรอก
แล้วเขาบอกว่าทำไมเลี่ยมขนาดเนี้ยโอ้เลี่ยมหมด
โอ้ ตอนวัยรุ่นแกทำงานอะไรไม่มีตังค์เยอะขนาดนี้
งง
พระนี่ไม่ได้สงสัยหรอกสงสัยทองผมว่าตอนนั้นพระจะแพงทองจะแพงกว่าพระด้วยมั้ง
ใช่
คืออย่างพระสมัยก่อนเนี่ยอย่างยุคอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะนิยมเอาติดตัวเพราะว่าเขาเรียกว่าสายเหนียว
อืม
คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยเพืราะว่าสมัยก่อนเนี่ยอย่างพระอย่างเงี้ยบางทีเขาเป็นตัวแทนในการออกไปรบเพื่ออะไรเพื่อได้ชัยชนะเพื่อให้ได้แคล้วคลาดปลอดภัยเพื่อยิงแทงฟันไม่เข้าพอมายุคสมัยนึงเนี่ยนึกถึงอย่างอดีตอ่ะ
อ ม อื ม ค่ะ
บ้านเราเวลาเดินทาง ไปมาเนี่ยชุมโจรอ่ะ มันเยอะ ที่เราได้ยินชุมเสือชุมเสือ
อืม สมัยแต่ก่อนอะนะคะอืมใช่พวก
ชุมโจรมันเยอะเพราะนั้นการมีพระดีๆแบบเนี้ยเขาก็เรียกทำให้แบบว่าอุ่นใจ
อุ่นใจ
ตีรันฟันแทงไม่เข้า
อืม
โจรมาฟันไม่เข้ายิงไม่เข้าแต่สมัยเนี้ยมันไม่มีใครเอาพระคงกระพันแล้วเขาเน้นเลยค้าขาย
ว่าพวก มันไม่มีแบบนี้ ค้าขายใช่
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว คงไม่ได้แบบจะไปตีรันฟันแทงกับใครอย่ามาฟันร้านกูฉันนะเปล่าหรอกเขาต้องเอาพระเมตตาอย่างนี้
ใช่ใช่
เอาไปบูชาแล้วว่าขายแบบขายดีอะไรประมาณนี้ก็เหรียญอันนี้ครับเยือนอินเดียเมื่อกี้นี้อยู่ในเลี่ยมพลาสติกครับก็
ปลดหนี้อย่างนี้ ปลดหนี้
แกะดูเรียบร้อยแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่ผมซื้อพระเนี่ยว่าจะเป็นเลี่ยมพลาสติกหรือเลี่ยมทองนะผมมักจะแกะถ้าเจ้าของอนุญาตให้แกะเขาแกะเพื่ออะไรเพื่อจะประเมินพระเนี่ย360องศาเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับนะว่าความประมาทมันทำให้เราได้เจอแบบพระเก๊มั่งพระบิ้วมั่งพระซ่อมมั่งอันนี้แปลกว่าพูดเป็นกลางๆนะครับถ้าใครที่มีโอกาสได้ไปเช่าพระข้างนอกก็อย่าลืมนะต้องรอบคอบสักนิดนึงนะครับก็อันนี้แกะมาก็เรียบร้อยดีถือว่าไม่มีอะไรนะครับแล้วก็จะมีปลดหนี้ยันนะเป็นเกสรเนี่ยองค์นี้จริงๆมาพร้อมตลับนะครับแต่ว่าเอาตลับคืนเจ้าของไปเพราะว่าคิดหนึ่งกำหนึ่งหลายตังค์นะครับผมก็เลยบอกว่านั้นลองไปขายร้านทองดีกว่านะครับแล้วก็เหรียญล้อแม็กใหญ่เนี่ยก็จะมีเป็น ตลับมาเหมือนกันนะครับก็คืนเจ้าของไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเหรียญเสมา17นะครับเนื้อเงินนะอันนี้อยู่ในซองเดิมนะครับก็ทั้งหมดจบไปเรียบร้อยจ่ายไปเกินครึ่งล้านแน่นอนครับสภาพนี้เกินครึ่งล้านแน่นอนครับแต่ว่าก็ยังโชคดีที่ยังมีหลวงปู่ท่านเมตตาให้ได้เจอกับพี่เขาเป็นครั้งที่4นะมั้ง
ครั้งที่สี่ค่ะ
ครั้งที่ 3 หรือครั้งที่4นี่แหละ
ครั้งที่สี่เหรอ
ใช่ครั้งที่4แล้วนะครับก็สำหรับใครที่ดู EP นี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีพระที่บ้านไปรื้อไปค้นดูแล้วเจอเนี่ย add ไลน์มาได้นะครับที่ @nn5566 เดี๋ยวผมหน่องรอดพิทักษ์บริการท่านถึงที่แน่นอนครับหรือจะมาหาที่ร้านก็ได้นัดหมายล่วงหน้า1วันนะครับพบกันใหม่ใน EP ถัดไปวันนี้สวัสดีครับ